ตักปลาทองนะครับ มันกระจอกนะฮะ <laughs> ยิ้มแล้วนะยิ้ม เรามาตักไอ้เข้ดีกว่านะครับผม ไป
ผมอาศัยความไว
เฮ้ย
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient.
เพื่อนๆนี่โอ้ได้ยินเสียงป่าวประกาศไงว่ามีงานวัดที่นี่ก็เลยมา
เอานี่เตรียมตัวมาเลย
โอ้โหเอาหมอนมาด้วยนอนรอเลยวันนี้
โอ้ยไม่ร้อนเดี๋ยวหุบร่มกัน ว่าไงพี่อันทำอะไรนะ
โอ้มาตักปลาครับเพื่อนๆ
จะมาตักปลา
ใช่เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมนี่หมอนเอา
โอ้ โฆษกประกาศเมื่อกี้เองนะ
โอ้พี่การวัดเขามีมาตั้งแต่เมื่อคืนร้านพี่เพิ่งมาตั้งปะเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรอีกแล้ว
<laughs> อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
ขับรถปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวกเพื่อนๆครับผม
อ๋อแล้วอันนี้มาทำไม
นอนรอตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนอนรอตรงนู้น
โอ้มาไวนะครับ
โอ้
วันนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่นนท์จะมาแข่งขันไม่ใช่แข่งขันดีกว่าไม่แข่งหรอกกลัวอ่านสู้ไม่ได้
โอ้โหนี่อุปกรณ์เพื่อนๆ
โอ้โหเอางี้เลยเหรอไม่เราไม่ใช้อันนี้ตัก
โอ้ เอาไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันง่ายไป
เอาแล้วเราใช้อันไหนพี่
ที่บอกว่าตักปลานี่เราจะมาใช้อันนี้เราจะใช้ไม้ตักปลาทั้งหมด200อันนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าตักปลา200ไม้เนี่ยมันจะได้ปลาทองกี่ตัวนะครับลืมบอกอันเก่านะครับคลิปที่แล้วพี่นนท์เอามาปล่อย400ตัววันหลังพี่นนท์เอามาเพิ่มอีก300ตัวทั้งหมดเนี่ยนี่มี700ตัวโอ้โห นี่ทำแป๊บเดียวนะครับ200 อันเดี๋ยวไปดูเลยว่าใครจะได้มากได้น้อยแค่ไหนเฮ้ยพี่อันทำพิธีเรียกเพื่อนหน่อยดิ
โอ้โหพิธีเรียกเพื่อนเลยเหรอพี่
ทำพิธีเรียกเพื่อนหน่อย
โอ้โหเรียกยังไงอะ
เรียกไงอะ เอเว้ย พี่เอพี่เออยู่ไหน ขอเชิญหน้าเวทีหน่อยพี่เอ เอ โอ้เมื่อกี้เราก็เล่นเราก็ไม่ได้ดูเลยว่าเพื่อนไม่อยู่ วันนี้ เงยได้แล้วแหมเอากลางร่มไปด้วย
ไม่ต้องหุบละ
ออกมาต้องหุบใช่ไหม
สวัสดีครับไปเรื่อยไปครับ
แน่ พี่เอ จะเอาได้กี่ตัววันนี้
ก็เตรียมถุงมาถุงอยู่ไหน
ถุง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 
นู่นถุงอยู่ไหนพี่เอาถุงไว้ไหน
ถุง ถุง
อ้าว
อ่ะไปเอาถุงเลย น
นี่ถุงที่เตรียมมาตัก
ี่ถุงปลาหรือถุงขยะ
<laughs> นั่นคือ
ถุงปลาใช่ไหม
ถ้าไม่เต็มถุงก็คือไม่เลิก
โอ
จริงไหมเอามากี่ถุงเนี่ย
้
ฮะสาม
3 ถุง ไม่เต็มถุงไม่เลิกเฮ้ยอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมุติเราคุมอย่างเงี้ยหายใจมันจะหายใจได้ไหม
ใช่ เฮ้ยอยากรู้เหมือนกันอยากรู้ป่ะ
อยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะ
อยากรู้ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมครับโอเคไม่ใช่เรื่องใหญ่
มาขนาดนี้นะเพื่อนๆฮัลโหล
ฮัลโหล ได้ยินไหม
<laughs> ได้ยินเปล่าฮัลโหล
ได้ยินไหม อะไรนะ
ฮัลโหล
เฮ้ยไม่ได้ยินเว้ย
ฮัลโหลพี่ช่วยด้วย
ไม่ได้ยินพูดว่าอะไร
ผมหายใจไม่ออก
เดี๋ยวน้องๆอย่าไปเล่นกันนะจริงไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีน้องๆหูอื้อเลยครับน้องๆไป
เดี๋ยวเราไปตักปลากันดีกว่า มือเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็นโอ้โหอันนี้ไม้ตักปลาหรือว่าตาลปัตร <laughs> ให้พี่เอก่อน
โอเคครับ
ให้กล้องมาดูพี่เอเนี่ย
เอาลองเลยนะ
มีเทคนิคยังไงสอนน้องๆไหมครับ
ปั๊บอุ้ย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 โอ้โห
โอ้โห
นี่ดูเมื่อกี้กระโดดขึ้นมาเลยนะ
กระดาษยังไม่เปียกเลย <laughs> พี่เอมีเทคนิคอะไรไหมลองบอกน้องๆหน่อยสิ
ก็รอปลาลอย เนี่ยพอปลาลอยมานี้ปุ๊บเราเล็งปั๊บเนี่ยรอตอนนี้มาเนี่ยมาอย่างนี้ครับดู
อันนี้เป็นคลิปความรู้นะครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บไปเราก็รอต่อย
อ๋อยังใช่ไหม
ยัง
ยัง
เฮ้ยนี่ลอยแล้วพี่เอเนี่ย
โอ้ยลอย โอ้
เมื่อกี้ซ้อม
ซ้อมให้ดู
ให้อีกอันไปแล้วอีกหนึ่งอัน
ถ้าตักเร็วอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้มันต้องค่อยๆตักขึ้นมาใช่อย่าไปตักเร็วต้องตักช้าๆ
อ๋อ อันนี้ทำให้ดูตักเร็วจะเป็นอย่างนี้ โอเค
อันนี้ให้ดูใหม่
ต้องรออีกไหมเนี่ย
เราจะชอบ ไม่ใช่ไก่
ไม่
อ้าวเหรอ
ไก่พี่อ่านเรียกอย่างนี้เหรอ
เรียกเป็นไก่เลย
เนี่ยมันต้องค่อยๆดูปลาลอยนี่มาแล้วค่อยๆ
สองแล้วเฮ้ยปกติงานวัดเขาขายอันเท่าไหร่อ่ะ มีใครรู้ไหมลองคอมเมนต์มาหน่อย ดูดิ
มันสามารถซ้อนได้ไหม
ให้สองอัน อ่ะเดี๋ยวดู2อันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้
เนี่ยขาดอันนึงอันนึงไม่ขาดเห็นไหม
อ้าวแล้วไปยกทำไมอ่ะ
เออยกให้ดูไง
มันจะได้เป็น2 อันอ๋ออย่างนี้ยังไม่ขาด
ใช่อันสองไม่ขาด
เฮ้ย
เนี่ย
นี่
พูดถึงถ้า10อัน20นะเราตักทีละคู่เลยนะ
เนี่ยคู่นี้ได้
นะ
หล่นแล้ว
อ๋อเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งสิ 2อันเฮ้ยแต่จริงๆร้านเขาจะให้ป่าวะ
แน่ <laughs> อันเดียวจะขาด อ่ะ
เฮ้ยมันแล้วแต่เรา
ก็เราซื้อแล้วใช่ไหม
ก็ใช่ไงพี่โอ้เราไม่ได้โกงนะเราก็ใช้เราบอกเรารีบใช้หลายอัน
เออ อ๋อ ตัวใหญ่
เออ
เฮ้ยลึกอีกลึกอีก
ไม่เห็นเลย
อ๋อไม่เห็น
โอ้โห
โอ้โห เราไปเร็วใช่ไหม
มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นใช่เป็นเร็วจัด
อ๋อ
อ่ะลองบ้างเทีย
นี่เหงื่อแตกเลยนะเนี่ย
โอ้โหหายใจไม่ออกกันเนี่ย
เอาเหรอไอบีอ่านก่อน
จากไงอ่ะพี่ผมอาศัยความไว
เอาละ
ไปช้าเราเหมือนเราดึงยิ่งกระดาษขาดพี่เราจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
เมื่อกี้ผมก็พูดอย่างนี้
เอาเหรอ
รู้จุบ
ขาด
โอ้โห
บอกแล้วไงขาด
โอ้ถ้าเร็วอะขาด
โอ้
มันต้องตะล่อมแล้วมาสองแล้วมาสองแล้ว
ปลาเลาะปลาเลาะ
มาหลอกนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตันโจตันโจตันโจมานี่
เอาแล้วพี่อัน
ผมว่าไม่ได้ยุ่ยแล้วหมดเวลาแล้ว
ไม่หมดไม่หมด
เอาแล้ว
ไม่หมดหรอกพี่โอ้หมด
เดี๋ยวดูด้วยว่าใครจะนิ่งที่สุด
มันอยู่ที่ใจใช้กระแสนี้โอ้
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เกือบ
สงสัยมันเป็นปลาใหญ่เกินผมใช้อันใหญ่ได้ไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยว
อ่ะให้อันใหญ่เลย
โอ
ให้อันใหญ่เลยพี่อันลองเฮ้ยนู่นร้อยแล้วนู่นร้อยนู่นร้อยตัวนู้นเอาแล้ว
้
โหนี่เป็นไม้ยักษ์นะครับ
โอ้
คือจุ่มแล้วได้ดึงขึ้นไม่ได้อะ
พวกเธอไปไหนมานี่เร็วๆ
พี่อ่านตักบาตรเลยยกยอยุ่ยแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ตัก
โอ้พี่อะไรเนี่ย
ยังไม่ได้ตักยุ่ยแล้ว
ขี้โกงปะเนี่ย
โอ้ อะเดี๋ยวพี่นนท์ลองมั่งนะครับเอาจริงๆนะเมื่อก่อนเนี่ยพี่นนท์เคยขายปลาและตอนอยู่งานมรดกโลกที่อยุธยานะครับเคยทำขายด้วยเคยทำแบบนี้แล้วก็แบบเป็นตามที่งาน
โอ้
ยื่นอยู่ทำไมเนี่ย
ทำไมตะคริวมือเก่งนั้นนะ
รอมาเข้ามาหาไอ้ตัวนี้ตัวนี้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแน่นอนเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จเสร็จเสร็จพี่นนท์เสร็จพี่นนท์ เสร็จพี่นนท์แน่นอนแล้วตอนมาใกล้ๆตอนมาใกล้ๆตอนไปตอนไปตอนไปตอนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนซ้าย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  เฮ้ยมันไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเอาละตัวนี้เสร็จเสร็จตัวนี้เสร็จแน่นอนเสร็จแน่นอนพี่อันเอาน้ำมาใกล้ๆตอนไปตอนไปตอนอีกตอนอีกตอน นี่เทคนิคนะครับน้องๆคือเราต้องให้ปลาแบบว่าลอยขึ้นมาข้างบนแล้วเราจุ่มไปลึกๆก่อนนะครับ เท่าที่สังเกตคือปลามันจะเข้ามาหาเราได้ดีกว่าเนี่ยอย่างเงี้ย พอเราลงไปด้านล่างนะครับเนี่ยแล้วก็ต้อนประมาณอย่างเงี้ย ฮึบ ฮึบ เอาแล้วเรียบร้อย เฮ้ย อะไรอ่ะ
ให้ผมไปไล่ปลามาให้ไหมผมจะ
เนี่ย
เฮ้ย
ลงน้ำ
มีอีกวิธีหนึ่งถูกแล้วต้องลงไปคนหนึ่งไล่ปลา
ผมลงได้นะ
หรือว่ามันจะเป็นที่ว่า
มันกว้างไป
เรามันกว้างไปเอาละพี่อัน
ลงเลยพี่
เลยเลย
โอ้โห พี่อยากได้ปลาอะไรผมลงมาดำให้
พอเวลาพี่อันลงไปปลาหนีหมดเลย ปลาลงหมดเลย
เฮ้ย ผมไล่ให้พี่
เออ
นี่
พี่นนท์ว่านะออกไปช่วยพี่อันดีกว่าเพื่อนๆดูนะครับเมื่อกี้2อันไม่ได้3อันโอ้โหที่ตักเราเยอะนะผมว่าถ้าเร็วอ่ะไม่ได้แน่เลยพี่เออันนั้น
ได้แล้ว
โอ้โห สุดยอด ข้าน้อยขอคารวะเฮ้ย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 
ไว หรือช่วงเราเอาขึ้นเร็วไป ช่วงวิทย์นะปุ๊บ
มันต้องเร็วหรือมันต้องช้า
น่าจะต้องช้าเพราะปลามันหนัก
โหดูรูดิรูเบลเล่นี่3อันนะครับผม
งั้นสีเขียวตักได้ไหมนะ
ตัวนี้ต้องไฟช็อตอย่างเดียว เนี่ยแต่ทางที่ดีนะผมว่าเทคนิคที่แบบจะต้อนปลาขึ้นมาข้างบนได้คือเอาไว้ด้านล่างอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ต้อนแล้วก็คอยยกดักหัวเขาไว้ โอ้ย เนี่ยแม้ขนาดเราไปเนี่ยมันยังไม่ขาดนะเนี่ยเอาแล้วนะครับ ต้อนมาแล้วเฮ้ย ได้แล้ว1ตัวนี่ยังไม่ขาดเลย
วู
เทคนิคมันนิดเดียวอ่ะอันนี้ยังไม่ขาดนะครับเดี๋ยวดูด้วยว่าไม้นี้จะได้อีกตัวไหมเอาแล้วนะครับตอนมา
โอ้ทำไมปลาไม่ลอยเลยเนี่ย
เฮ้ย
ช่วงยกอ่ะ
มันเหมือนน้ำมันเป็นอุ้งมันต้องเทน้ำอย่างนี้ด้วยหรือเปล่ามันก็จะเป็นน้ำหนัก
เออเออ
คือพอเราได้ปลาเสร็จเราเอาน้ำออกนะครับผม พี่อันฉลาดนะครับเล่นปลาป่วยครับผมโอ้
<laughs> มันไม่ได้ป่วยเพื่อนๆโอ้มันนี
อ๋อ ขั้นแรกเราต้อ่งดูปลาให้เป็นนะครับเราจะเอาตัวไหนคือเราต้องดูเอาตัวที่ล้าที่สุดนะครับ
ผมจะเอามันไปดูแลเพราะว่ามันป่วยโอ
อ๋อใจดีใช่ไหม้ครับ
ใจดีโอ้พูดซะเสียเลย ตัวนี้ป่วยไหมนะเอาปลาป่วยดีกว่า เอ้ยน้องจับตาดูพี่ไว้ดีๆ นะช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
เอาแล้วพี่อันค่อยๆค่อยๆเลี้ยงมาค่อยๆเลี้ยงมา
โอ้โห
เลี้ยงมา
โอ้ยมึงสะบัดแรงจังวะ
เรียบร้อย
ปลาเนี่ย
โอ้
โอ
นี่
้
เดี๋ยวพี่นนท์จะเอาตัวนี้ให้ได้
โอ้ยเล่นไม้เดียวมันกว่าโอ้โหเล่นสองไม้มันดูเด็กน้อยอ่ะโอ้
ใช่ ไม้เดียวมันนะแต่คือแบบสองไม้เหมือนแบบว่ามันไม่เซียนนะน้องๆนะมันไม่เซียนจริงๆนี่อยากจะผ่าครึ่งหรือซ้ำเนี่ย
โอ้โหผ่าครึ่ง
ลักเล่มาแล้วอุ้ยแต่บอกจริงลักเล่เนี่ยโหดจริงครับไวและตัวใหญ่นะครับ
เอาเป้าขาดบางครั้งมันแค่มันกระทุ้งนะครับ รูบานพี่เก่งได้ไหมอยากเล่นไหมไม่มีลุ้นเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใส่ไปช่วยแล้ว พี่เราเล่นตัวใหญ่ดีกว่าพี่จริงไหม โอ้ย อย่างพี่จะเล่นตัวใหญ่ใช่ไหมครับอันนี้มาช่วยโอ้ยไปไหนแล้วนะโอ้มันอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้วพี่ฝั่งนู้นดีกว่าแล้วเอาเหรอไอ้พูดถึงถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยอย่างถ้าแบบว่าปุ๊บเนี่ยก็ผมลองทำแล้วเร็วๆมันก็ขาดอยู่ดีเดี๋ยวจะขอสองอันนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวขอสองอันดูรอบนี้
พี่เอจะขอสองอัน
ขอทีแก้ตัวแก้ตัวครับ
อันเดียวก็พอมั้ง
แต่จะเอาตัวใหญ่เลยเอาตัวใหญ่รอบนี้
เอาตัวใหญ่นี่อันดูอาจารย์
อาจารย์ใหญ่
จริงถ้ากราบได้ตอนนี้อยากจะกราบก่อนเลยด้วย
ใช่
นี
ซ้ำ
ใช่ใช่
่อยากจะกราบก่อนเลย
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ้ สุดยอดโหนี่ไม้เดียวแล้วเนี่ย
อ้าวงงงงงง อันนี้เดี๋ยวอันเดิมมาซ้อนอีกรอบมันเนี่ย
เป็นไง เอาเหรอ เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่พี่เอเอาตัวใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเย้
เอางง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 
เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆนะเพื่อนๆ
โห
อีกตัวไหมนี่ยังไม่เปลี่ยนอันเนี่ย
ผมว่าลองดำน้ำช้อนไหมในเมื่อข้างนอกมันไม่ได้ลงมาก็ยังไม่ได้ดำช้อนมาเลย
โอ้ เออได้พี่
เอาไหม เดี๋ยวเรามาดำน้ำช้อนปลาดีกว่า ผ่านไป1 ชั่วโมงครับผมยังไม่ได้ครึ่งถุงเลยเดี๋ยวเรามีมือโปรมานะครับปอเอาอันนี้
เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยทาลงเวลาลงไง
ลงมันต้องเฉือนให้ตักน้ำให้น้อยที่สุด
ลงไงนะ
นี่ต้องข้อศอกลงมา แป๊บนี่ โอ้ มันจะไม่ได้เลยหรือไงวะ
นี่อันเท่าฝาบ้านนะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเอาเฮ้ย
โอ้ย เอาหน่อยนึงเอาหน่อยนึง
ไอ้แก้ตัวอีกอันนึง
มันยังมีอีกเหรอ
ไอ้แก้ตัวนี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ <laughs> เราตักกันไปขนาดนี้แล้วนะ ใกล้แล้วครับ
หมดความอดทนแล้ว
หมดความอดทนแล้วครับผม นี่ทำไม่ได้จะถ่ายน้ำแล้วเนี่ย
เนี่ยมึงไปเกินเส้นเชือกอีกแล้ว ก็ไม่ได้ไง
มาจับมือกัน ให้จับมือดิ
โอ้ปอเปลี่ยนขนาดนั้นลงมาเหอะ
มาตะกร้ามาเลย
ดี
ตะกร้ามาเลย
โอ้โห
เดี๋ยวโอ้ยบัง ไม้สาม
ไม้สามสามแล้วไม้สามก็ไปแล้ว
โดนบ้างเหรอวะ
หมดไป200ครับ
ปอได้กี่ตัวแล้ว
สามตัวนี้ตักแค่5 ไม้นะ
เออ5 ไม้เหรอ
50 ไม้
เกลียดท่าลงว่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอันนี้ถือว่าโอเคผ่านเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
กำลังเหนื่อยมันกำลังเหนื่อย
กำลังเหนื่อยมันกำลังเหนื่อย โอ้โหมีช่วยกันช้อน ช่วยอีกอันหนึ่งสาม เฮ้ย
มาดิมาดิมาดิ
เอาแม่งแทงของกูทะลุอีก
ไม้หมดว่ะ
ไปหมด
เฮ้ยนี่มีอีกไม้ยังได้ไหมเนี่ย
นี่
โอ้โหไหนมาอีกเลยมีไม้ไหม
เร็ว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 ไปแล้ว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 
ช้าๆตอนไอเนี่ยไม่รอดอยู่แล้ว
โอ้โห นู่นนู่น
เอ้
มันต้องมีหลักการ
คือถ้าอย่างนี้เจ้าของร้านใส่หัว
เฮ้เอาตะกร้ามา
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ
เอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎผิดกฎ
โอ้ อุตส่าห์ได้เยอะนะเนี่ย
อันนี้นี่ปรับ700,000เนี่ยนะ
700,000เลย
จะลองทดสอบนะครับ ตักอย่างนี้เลยดูดิมันจะได้ไหมยันดีๆน้ำก็เพิ่ม
อ๋อ น้ำประเพื่อ
พี่นะ โอ้โห ไม่ได้มันรู้ไปอย่างเงี้ย
โกงหน้ากล้องนะ
โกงหน้ากล้อง อย่าไปบอกใครนะครับ เหมือนพี่อ่านชินแล้วเมื่อกี้ไม่ตกใจเลยอ่ะ
โอ
แต่ก็
้
เปล่าทำอะไรไม่ถูก
มีงึดนิดนึงนะมีงึด
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมขึ้นก่อนก็ได้
เอ้าจะขึ้นไปไหนแล้ว
เฮ้ยเหมือนโตอยู่นะ
โต
เนี่ยดูดิเฮ้ยตักไอ้เข้วะ ตักปลาทองนะครับมันกระจอกนะฮะ ยิ้มแล้วนะยิ้มเรามาตักไอ้เข้ดีกว่านะครับผมพี่เอเอาไหม
เอามา
ดีใจได้ออกกล้อง
เอ๊ะถ้ามันลงมันจะพุ่งไปไหน
เฮ้ยพรุ่งนี้
ขอเล็งหน่อยขอเล็ง
เอียงนี่เอียงนี่เอียงนี่ เอาทำไม
เอ้ยเอ้ย
ไป
ใจหายแวบเลย
พลอยเรากลัวไปด้วยเลย
แล้วมึงจ้องกูเนี่ยนะ
แล้วทำไมนะ
ตกใจหมดเลย เดี๋ยว เห็นไหมเอาจริงๆกับจระเข้มันไม่ได้ดุร้ายอะไรหรอกครับคือเขาก็กลัวคนแล้วก็อยากจะหนีด้วยซ้ำนี่เราไปดักหน้าเขาเห็นไหมเขายังแบบยังอยากจะหลบเราเลยนะครับมับเข้าปากปากบวมปากเบิร์นเรียกปากเบิร์นเฮ้ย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  เอาไม่ขาดด้วย
ทำไมครับ
อ้าว
ได้แล้วหนึ่งตัว เป็นไงครับผมได้ตัวนี้คุ้มครับตัวเดียวพี่อ่านหายอ่ะ
อ่านมาเถอะ
พี่อ่านหายไปเลย
โอ้โหเมื่อกี้นี้แม่งจ้องตาผมเลยพี่ปล่อยมันแน่
มันไม่เห็นหรอกที่มันพุ่งคือมันอยากจะพุ่งออกไปแค่นั้นแหละ
เอาละครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ได้ต้องได้มัน เอาไหม ตัวเก่าตัวนี้ต้องได้ดูซิว่าตัวนี้กี่ไม้ ต่อ สองไม้แล้วครับ กี่ไม้เนี่ยสามแล้วนะ เริ่มเพียแล้วเริ่มเพียแล้ว
ไซส์นี้ไม่เคยได้สักทีอ่ะลองสิ อย่าดิ้นสิ
รอเลย
โอ้
ได้
โอ้เห็นตะแกรง
สุดยอด สรุปนะครับผม200ไม้ได้ประมาณกี่ตัวครับผมนี่
เออ
ดูนะครับ200ไม้ถ้าสมมุติว่าไม้ละ2บาท ก็400บาท นี่นะครับอันนี้ 400 บาทจริงๆอ่ะถ้าเอาไปคุ้มมันอาจจะไม่คุ้มหรอกเพราะว่าเขาก็จะได้กำไรด้วยนะครับแล้วก็เราก็เล่นเพื่อ
หมดไป 400ได้แค่นี้ สนุก
ความสนุกสนานด้วยนะครับได้ปลามากี่ตัวไม่รู้ประมาณสัก20ตัวถึงไหม เนาะ
ประมาณใกล้เคียง
แล้วก็ได้เคมอีก1ตัว นี่เทคนิคที่เราคิดว่ามันโอเคสุดคิดว่ายังไงพี่เอ
เวลาขึ้นเนี่ยให้ขึ้นเฉียงเฉียงอะ
ใช่
แล้วให้เทน้ำออกอะแล้วให้ปลามอยู่ขอบขอบเนี้ย
อันนี้คือที่เราได้เยอะที่สุดนะครับคือแล้วเวลาลงน้ำนะพี่ปอสอนพี่ปอบอกวับอย่างนี้นะ ถ้าอยู่งานวัดอย่าลืมนะลงอย่างนี้ ลงไปเลยนะครับคือพอเวลาเราตักแล้วนะครับเนี่ยพอปลาเราไล่มามันต้องใช้ปลาที่แบบว่าไม่ค่อยเปรียวมากอ่ะอยู่แถวๆบนน้ำนะครับพอตักมาได้เสร็จปั๊บ พอใกล้ๆเราต้องเอียงๆนะเนี่ยเราก็ต้องเอียงๆนิดนึงเพื่อเรารับแล้วเราก็เทน้ำออกหน่อยเนี่ย
นิดนึง เออ
ให้ปลาอยู่ประมาณตรงนี้เสร็จแล้วก็มับเข้าเลยอันนี้คือเป็นเทคนิคที่ได้ที่เยอะที่สุดถ้าจ้วงฮุบเลยเนี่ยขาดเยอะนะได้ตัวเดียวเองคือเป็น10ไม้ที่แบบว่าจ้วงฟุบขึ้นฟุบขึ้นเนี่ยเป็น10ไม้ได้แค่ตัวเดียวแต่ไอ้วิธีเนี่ยค่อยๆเนี่ยได้หลายตัวถ้าร้านให้ใช้ประมาณสัก2อัน3อันนะครับคิดว่าน่าจะได้เยอะสำหรับปลาที่ลอยๆนะมันก็ยังไม่ขาด
ไม่รู้ว่าบางที่อ่ะคือเหมือนว่าที่เขาแคบเขาจะให้หรือเปล่าเพราะที่มันแคบไง
นั่นแหละ ต้องปรึกษา
ใช่
คือก็บอกเขาพี่2อัน3อันเนี่ยทีเดียวได้ไหมถ้าเขาบอกว่าได้จัดโลดเลยเพราะว่าถ้าอันเดียวอ่ะถ้าเราได้ปลาแล้วอันนั้นแทบจะใช้ซ้ำไม่ได้เลย
ทิ้งเลย
บางครั้งเป็นรูนิดนึงใช้ซ้ำไม่ได้ครับแต่คือ3อันเนี่ยตักมาตัวแรกแล้วมันยังไม่ขาดเลยอ่ะ ต้องประคองให้ดี
อย่างน้อยมีสองตัว
ใช่
น้อยมีสองตัว
อย่างน้อยมี2ตัวคิดว่าโอกาสน่าจะมากกว่านะครับผมเนาะ
คุ้มกว่า
อ่ะใส่ปลา
คุ้มกว่าที่อัน
ให้พี่เอก่อนสำหรับปลาพี่เอวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเลือกให้เลย เรียบร้อย
เต็มถุงครับ
อันนี้คือของพี่เอนะครับโอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ยเอาไปเลี้ยงนะโตแล้วถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะ
ได้ได้ได้
โอ้โหจัดไปเอา2ตัวให้เรานับดีกว่า
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 22 ตัว
22ตัวนะครับ22ตัว
22ตัว
ตกตัวละกี่บาท
กับเงิน400 บาท
ผลงานของพวกเรานะครับภาคภูมิใจมากนะครับ ต่อไปอยากให้ทำอะไรอีกอะปลามันเหลือเนาะเหลือเยอะเลย
ใช่
ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับบอกด้วยนะว่าจะให้ทำอะไรสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แค่นี้เดี๋ยวจะให้พี่เอเอาไปเลี้ยงนะครับผมโอ้โหเยอะมากเลยคุ้ม200ไม้ ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้งแฟนเพจนะครับผมแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ทาง TikTok นะครับผมแล้วก็ IG โอ้โหเรามีหลายแพลตฟอร์มมากไปกดติดตามให้หมดเลยโอเคแค่นี้วันนี้ประมาณนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ